เอา มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ เซอร์ไพรส์ใหญ่มาแล้วครับ โอ้ จากไสน้อย หนุ่มโจว่าเนอะ หรือว่าซอนุชหรือจังไหนครับ ตามลุงตู่มาเบิ่งครับพี่น้องครับ นำก้นมาครับ สวัสดีเอฟซีแฟนคลับสุขุมสุคนนะพี่น้องเด้อครับ ตอนนี้ก็ลุงตู่ก็อยู่หมู่บ้าน 14 ครับ ตอนนี้ครับ หมู่บ้าน 14 ครับพี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับนี่ โอ้ จวดจาดฟาดบึ้มครับ อลังการงานสร้าง ทะเบียนหรือยังเนาะพี่น้อง มาเบิ่งทะเบียนนะพี่น้องเด้อครับ คันว่าออกหวยใหญ่ก็ออกหวยลาวหรอครับนี่ครับ ครับผม ผู้ใดวะ หนุ่มโจเซอร์ไพรส์เหรอวะ คือว่าจะได้เอาผาด เอาผาด ตามมา ตามมาครับพี่น้อง โอ้ ไปแดกย่างครับ ฝนก็ตกรินนะแม่นครับ ลุงตู่กับพุ้นละครับ ไปเฮ็ดไฟอยู่ซุ่มไก่ย่างบ่ล่ะบัดนี้ บัดแม่สุภาพโทรมาว่ามาแล้วรถจะมาเด้อ มาร่วมยินดีด้วยหน่อยครับ ก็เลยพักงานไว้ ก็เลยมาร่วมฉลองยินดีกับคุณนายแม่สุภาพเลยครับ ตามมา ตามมา ตามมาพี่น้องครับ จวดจาดฟาดบึ้ม ตอนนี้ยูทูบเบอร์ ว่าสิเป็นเฟซบุ๊ก ว่าสิเป็นยูทูบ จอคิวแน่นเอียดอะไรครับพี่น้องครับ มา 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 มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ โอ้ อลังการงานสร้างครับพี่น้อง ดู เขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรกัน คือเซลๆ กันอยู่ โทษ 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 โอ้ ขอแสดงความยินดีดีใจกับคุณนายแม่ครับ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว 14 แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว 19 เดี๋ยวก็ 19
ราศีจับ
เอาลง 19 ก็ได้
เอาคุณนายแม่ เอารถ แม่น้ำใจ เอารถออก เอารถออก เกะกะทาง
บอกเอาลงปีนหน้าไปทางพี่นะ ปีนหน้าไปทางพี่
เดี๋ยวรถออกก่อน
ทะเบียนยังเนี่ยครับ 1548 ครับพี่น้อง 548 ป้า 458 48 หรือ 58 วะ ว่าไงน้องโม สบายดี แม่ไปไหนแม่
แม่อยู่บ้าน
อ๋อ พ่อดิ
พ่ออยู่บ้านมั้ง หนูมาขายของกับพี่เมย์ พากันไลฟ์สดขาย
ขายของที่ไหน สำนักงาน สำนักงานเราเหรอ
อยู่บ้านพี่เมย์ อ๋อ ไลฟ์ขายของ เอาของมาขายไง
เอาอะไรมาขาย
ทองม้วน
โอ้
นางของแซ่บ
ไม่มี ไม่มีเหลือเหรอ
เอาลุงอยากได้บอกเอฟซีว่าเดี๋ยว
โอ้ ยูทูบเบอร์ใหญ่หลายครับครับ โอ้ ที่ 17 กรกฎาคมนี้อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ คายอ้อครับ เข้าโรงภาพยนตร์แล้วครับ นี่ ฮะ บ่ได้สร้างคอนเทนต์แบบคุณแม่
บ่ได้สร้างคอนเทนต์เลย
ของแท้เลยบาดนี้ เป้า โอ้ย ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วย พี่น้องครับ <laughs> บ่แม่นคอนเทนต์เด้อ ของแท้เด้อ
โอ้ ดีใจพี่น้อง ตื่นเต้นน้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลเลยคุณนายแม่ คุณนายแม่ถึงกับน้ำตาไหลแล้วครับ มาแล้วครับ สมการรอคอยนะครับ
โอ้ เรามีรถป้ายแดงแล้วนะ
4 โมง 10 นาทีพอดี
ของเราแล้วนะ
มีคนประจำตำแหน่งแล้วก็ได้แม่ มีคนประจำตำแหน่งหรือยังครับ พลขับ <laughs>
ชีวิต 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 ชีวิตนี้มี เราทำได้แล้วค่ะ
เย้ รถกำลังจะ
เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะมีอีกเซอร์ไพรส์ค่ะ
น่า
ส่วนตัวก็ยังมีอีกนะ
โอ้ ลงแล้วครับพี่น้องครับ สไลด์แล้ว สไลด์แล้ว
บ้านอำนาจไปไสล่ะ
บอกแล้ว บอกแล้วครับ กำลังมาครับ กำลังมา
มาเด้อ พยาการเด้อ มารับเด้อ
โอ้ คันใหม่แล้วนี่
เด้อ พยาการเด้อ ตอนนี้ตกการน้ำมงสา
คันใหม่ในชีวิตเลยครับพี่น้อง
โอ้ยมาเนียนมาแล้วลูก
โอ้ เขาลงอย่างนี้เลยบ่เนี่ย
โจยมานี่นะวงศามาเด้อ มารับน้องคำพูนนำกันเด้อ
น้องคำพูน
รถตู้พระค่ะพี่น้อง รถตู้พระ
โอ้ งวดนี้ยัน 58 อยู่นะครับพี่น้องครับ
48 ค่ะ
58
หมานหมานเฮงเฮง
ล่างอย่างเดียวครับ รถเนี่ย บรรยากาศฝนตกรินครับ อากาศดี บรรยากาศดีแฮงคักครับมื้อนี้ครับ
ไปที่ให้หันหน้าไปทางตะเวน ทางทิศเหนือ
นี่ คืออะไร
เปิดได้เนาะ
จวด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 ครับพี่น้องครับ
มันจะได้เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
เฮงเฮงรวยปังปังน้องคำคูณนะครับ ตามมา ตามมา มาเบิ่ง เถ้าแก่มาเองเลยวันนี้ โอ้ ชวนเลยไม่มีลูกน้องแล้วเถ้าแก่
บริษัทครับ เอาเซลล์คนบ้านมาบ่ครับ
ยังไม่เห็นอยู่เลยครับ
เอ้า
โอ้ จากร้านเนาะคันนี้
ที่จอดรถบ้านมาเนาะ เดี๋ยวผมโทรหาเพิ่น
สำนักงานใหญ่ อลังการงานสร้างเลย งาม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  <laughs> ลอตเตอรี่
นี่อุตส่าห์แบบนั่งคันเก่ามา ตรงไหนนั่งคันใหม่บ่
<laughs>
อย่าเอาหลายๆ เด้อ ตัวไหนตัวเลขไหน พี่น้อง รถเมล์ไฮโซพี่น้อง
เดี๋ยวๆ อุ๊ย ป้ายทะเบียนคล้ายๆ ของเลย
<laughs>
คันป้ายทะเบียนของ
หน้าไปทางเหนือ
มาแล้ว มาแล้ว เอา จวดแล้ว สตาร์ทแล้ว โอ้ เลขาลุง และฉลองของใหม่ เลขาลุง
ไม่ได้ฉลองรถใหม่แล้ว
ไม่ได้นั่งรถใหม่แล้ว
รถใหม่ก็คนใหม่นั่งแทน
เอา วันนี้ก็ถือว่ารับโชคใหญ่ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อ คุณนายแม่ครับ โชคใหญ่มาแล้วครับ 4 โมง มีเซอร์ไพรส์กับนี้นะครับ พี่น้อง อันเซอร์ไพรส์คือว่าคือตัวนี้เลยพี่น้องเด้อ เซอร์ไพรส์ใหญ่จากคุณนายแม่มาแล้วครับพี่น้อง จวดๆ ครับ โอ้ ใหม่หมดเลยครับพี่น้องครับ คนขับนี่คือคล่องเลยคนขับ คืออยู่เนาะ แม่นอยู่เลย
ต้องเป็นปางหนาดครับเด้รถตู้ค่ะ
<laughs> ลืมบ่ได้ ถือคือเก่า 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 เอาละพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เลขที่ก็ 1548 ครับพี่น้องครับ ทะเบียนรถงามๆ ครับ ส่วนมากรถออกใหม่เนี่ยมันอยากโชคอยากลาภอยากหมานนะพี่น้องครับ 1548 นะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากโชคอยากลาภงวดนี้ หรือสิเป็นประเทศลาวหรือประเทศไทยก็คิดพิจารณานะพี่น้องเด้อ ใช้วิจารณญาณการรับชมครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณนายแม่สุภาพ นามวงศาครับ กับรถตู้ใหม่ครับพี่น้องครับ รุ่นใหม่ครับ นะ จวดๆ ครับ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคุณนายแม่เด้อ อ้าว จวดๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดี และมั่งมีตลอดไปสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ จวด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 